พี่น้องผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ ห้ามพลาดเด็ดขาดสิทธิ์ในการซื้อบ้าน สร้างบ้าน หรือซื้อที่ดินสร้างบ้าน ในวงเงินไม่เกิน สอง ล้านบาท ถ้าหากท่านเข้าไปในแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus และท่านเข้าไปจองสิทธิ์ ห้าพัน สิทธิ์ สิทธิ์ละ สอง ล้าน เป็นวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นใครมาก่อนได้ก่อน ห้ามพลาดนะครับ โครงการดีๆแบบนี้
กระทรวงแรงงานหนุนผู้ประกันตนมีบ้านเป็นของตนเอง สำนักงานประกันสังคม จับมือธนาคารอาคารสงเคราะห์ จัดทำโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ปล่อยสินเชื่อ อัตราดอกเบี้ย ห้า ปีแรกเพียง หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ต้องการซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง คาดว่าความร่วมมือในครั้งนี้ จะทำให้ผู้ประกันตนมีบ้านเป็นของตนเองเพิ่มขึ้นได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน รายสำหรับผู้ประกันตนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่ง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ
ข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่าสำนักงานประกันสังคมและธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน วงเงินสินเชื่อไม่เกินรายละ สอง ล้านบาท โดยคุณสมบัติก็คือต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เนี่ยต้องนำส่งเงินสมทบต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ก่อนเดือนที่จะขอใช้สิทธิ์ค่ะ และผู้ประกันตนที่เข้าร่วมโครงการจะต้องไม่มีภาระผ่อนที่อยู่อาศัยอยู่ในปัจจุบัน ส่วนอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อสูงสุดไม่เกินร้อยละ หนึ่งจุดห้าเก้า ต่อปีในระยะเวลา ห้า ปีแรกค่ะ สำหรับปีที่ หกถึงแปด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สอง ต่อปี และตั้งแต่ปีที่ เก้า เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีค่ะ ขั้นตอนของการยื่นกู้นะคะ ก็คือให้ผู้ประกันตนไปยื่นเรื่องขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตน แบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกเจ็ด เป็นต้นไป จากนั้นเนี่ยก็ไปยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารได้ตามวันที่ที่ระบุในหนังสือรับรอง พร้อมกับเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยธนาคารจะเป็นฝ่ายพิจารณาสินเชื่อตามระเบียบของธนาคาร วงเงินการให้สินเชื่อก็จะเป็นไปตามที่ธนาคารพิจารณาค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
บางเรื่องราวที่ผ่านในแต่ละวัน ในบางวันที่ผ่านไปอย่างยากเย็น